ครับผมก่อนอื่นต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่บ่าวบ้านแฟมิลี่อีกเช่นเคยนะครับ เอาละฮะวันนี้นะครับผมเรามาเอาใจสายซวบเอ้ยไม่ใช่ฮะ <laughs> ทุยสายแซบนะครับผม มาเอาใจสายแซบกันหน่อยนะครับโดยการวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมาทำ กั้งดองน้ำปลากันนะครับผมนี่ฮะนี่ก็แกะไปแล้วบางส่วนนะฮะ นี่ครับผมแกะไปได้สองตัวนะฮะก็จะออกมาประมาณนี้นะครับผม สวยๆเลยนะฮะนี่ฮะ ก็แกะก็ต้องระวังด้วยนะครับเพราะว่ากั้งนี้จะมีหนามมีอะไรทั่วตัวนะฮะ นี่ฮะ สวยๆเลยนะครับผม นี่ก็เป็น น้ำดองของเรานะฮะทำมาจาก น้ำปลานะฮะ เราเคี่ยวน้ำปลากับ น้ำตาลปี๊บนะครับผมแล้วก็ชิมนะฮะนี่เราจะมาดองกับกั้งนี่แหละครับผม นี่เลยกั้งสวยๆนะฮะ นี่ฮะเวลาเราแกะเราก็ ตัด ตรงข้างๆของมันก่อนนะฮะ แล้วก็ เอาส่วนท้องออกก่อนนะฮะเพื่อที่ จะได้แกะง่ายๆนะฮะแล้วก็ เอาต่อไปก็ข้างหลังนะครับผม นี่ฮะ ก็จะได้มาลักษณะนี้นะครับผม เราจะใช้กรรไกรในการตัดนะครับผมมันจะง่ายครับผมนี่ฮะดูฮะ ก็แกะเสร็จก็จะประมาณนี้นะครับผมต้องขออภัยที่ไม่ได้ถ่ายตอนแกะนะฮะ เพราะว่าถือกล้องเองนะครับผมขากล้องหายไปไหนไม่รู้นะหาไม่เจอนะครับผม ครับผมแกะเสร็จเราก็ต้องนำไปล้างน้ำให้สะอาดนะครับผม ครับผมพอล้างเสร็จแล้วนะครับผมเราก็นำมาจัดวางลงในภาชนะที่เราจะทำการดองนะฮะนี่ครับจัดลงไปเลยนะครับ จัดไปเรื่อยๆนะฮะ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะสวยไม่สวยนะครับเพราะว่าทำเองกินเองครับไม่ใช่นักเลงก็กินได้นะครับผม กินไม่ได้ก็ทิ้งไปนะครับผม นี่ก็เป็นวัตถุดิบที่เราจะมาทำการยำกันนะครับผมเนี่ย มีพริกขี้หนูแล้วก็กระเทียมแล้วก็น้ำปลานะฮะเคี่ยวกับ น้ำตาลปี๊บนะฮะ นี่ครับโรยลงไปนะครับผมนี่ครับพริกขี้หนูสดแล้วก็ กระเทียมนะครับแล้วแต่ชอบนะครับผมใส่เยอะก็อร่อยเยอะนะครับสายแซ่บรู้กันอยู่แล้วนะครับนี่ฮะ แล้วก็เทน้ำดองของเราลงไปนะฮะแบบนี้เลยนะครับผม เราดูว่าท่วมกั้งของเราหรือเปล่า ถ้าไม่ท่วมก็ใส่ออกไปอีกนิดนึงนะครับผมนี่ประมาณนี้ครับผม เอาให้พอแค่ท่วมกั้งของเราก็พอนะครับนี่ฮะ ก็จะจัดสักหน่อยนะครับเพื่อความสวยงามพระรามแปดนะฮะ <laughs> ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยนะครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็ใส่มะนาวลงไปนะครับผม โดยส่วนตัวแล้วผมจะชอบมากนะชอบกินมะนาวนะครับผม ถ้าว่าท่านผู้ชมไม่ชอบก็ไม่ใส่ก็ได้นะครับ ไม่ต้องทำตามผมก็ได้นะฮะ ใส่แค่น้ำยำ แล้วก็พริกขี้หนูกระเทียมก็ได้นะครับผมเอ่อเมื่อกี้ผมพูดว่าน้ำยำใช่ไหมไม่ใช่นะครับต้องเรียกว่าน้ำดองนะครับผม <laughs> ไม่ใช่ยำนะครับ ก็เป็นอันเสร็จพิธีการ ดองกั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเราก็ หาอะไรมาปิดแล้วก็ไปดองในตู้เย็นนะครับผม ก็ประมาณ หนึ่งคืนนะฮะหรือว่า ใครรีบกินนะฮะก็สามารถดองตอนเช้ากินตอนเย็นได้เลยนะครับผม ครับผมก็ง่ายๆนะครับสามารถทำตามได้นะครับผม เพียงเท่านี้ท่านผู้ชมก็สามารถนำไปหม่ำกับ น้ำจิ้มซีฟู้ดและก็ข้าวสวยร้อนๆได้แล้วนะครับผมนี่ฮะ ง่ายๆแต่แซ่บครับผมไม่เชื่อลองดูได้นะครับผมครับผมสำหรับท่านผู้ชมที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้บ่าวบ้าน แฟมิลี่ ของเราด้วยนะครับผมบ๊ายบาย